ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมดูดอัดไฟล์นะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นจะมีตัวนี้ครับ K สูตร274 ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก extract to K สูตร274 นะครับ หรือถ้าใครเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะชื่อว่าแตกไฟล์อะไรสักอย่างเนี่ย K สูตร274 นะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่ง มาได้แล้วเนี่ย ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เลยครับ จากนั้นก๊อปโฟลเดอร์นี้ไว้ไดรฟ์ C นะครับ กดคลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ไปที่ไดรฟ์ C เอาไปวางไว้ตรงไดรฟ์ C ครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ คลิกขวาที่ K สูตรนะครับ แล้วก็ send to desktop โปรแกรมก็จะมาอยู่หน้า desktop แล้ว โอเคครับ